ทุกคนจ๋าเล็กออกมาป่าเย็นจนเกินไปแล้วนะวันนี้ คือ ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเย็นนะคะ แต่ว่า ป่ามันดูเหมือนมืดๆเนาะ ก็ มองไม่ค่อยเห็นดอกเห็ดแล้วล่ะค่ะ4 โมงเย็นน่ะ แต่ว่าทำไมถึงมืดขนาดนี้ ทุกคนจ๋าตั้งกล้องไม่ได้อีกแล้ว ขอถอนก่อนนะคะ ถอนออกมาก่อน อยู่ในป่าไอ้นี่ค่ะบลูเบอรี่ ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเย็นค่ะ แต่ท้องฟ้าเขาปิดไงคะ มันก็เลยทำให้แบบมืดเนาะ มืดเลยแหละ มืดมืดเลยอะ ท้องฟ้ามืดไปนิดนึงค่ะ เพิ่ง4 โมงเองอะแต่ว่า ท้องฟ้าแบบปิดมากเลย ขอยืนเก็บแบบนี้ดีกว่านะ มองเห็นจากด้านบนเนาะ กลุ่มแรกค่ะ กลุ่มแรกที่ค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ ท้องฟ้าปิด แต่เล็กก็มองเห็นเห็ดนะ4 โมงกว่าๆ พอดีคุยกับทางบ้านอยู่ค่ะ ก็เลยออกมาช้า <laughs> คุยกับทางบ้านอีกแล้ว ตอนแรกว่าจะไม่ออกมาแล้วล่ะ แต่ว่า คิดถึงป่าอยากเก็บเห็ด เนี่ยเหมือนถ้าเขากัดแล้วเขาก็ กัดขาดไปเลยอะ ฝนลงเม็ดปอแปะปอแปะด้วยอะทุกคน ลุงออกมาด้วยนะคะ แล้วลุงก็อยู่ตรงนู้น เก็บ lingonberry เหมือนเดิมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ คนจ้าเล็กตั้งกล้องไม่ได้ขออนุญาต เก็บแบบ ไม่ค่อยฟินเท่าไหร่นะ ท้องฟ้าปิดอะ มันก็เลยดูมืดเร็วไง ปกตินี่4 โมง ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่วันนี้นี่มืดแล้ว โอ้ยงงเลยอะฝนตกเม็ดใหญ่มากเลยอะทุกคน <laughs> ตอนออกมานี่ไม่มีวี่แววว่าฝนจะตก ตอนออกมานี่คือแบบว่าฝนไม่มีวี่แววว่าจะตกนะ พอมาถึงป่าแล้วฝนตกอะ คือ ฟ้าครึ้มฟ้าปิดอันนี้เป็นปกติของฤดูกาลนี้นะคะ มันก็จะแบบน้อยวันมากที่จะมีฝนมีแดดออกอะไรอย่างเงี้ย ความอยากเก็บเห็ดนะทุกคน เนี่ยดูดิ เต็มเลย เต็มเต็มนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะดูก่อนนะว่าจะทำยังไง จะตัดเอาไปหมดไหม เอาไปหมดหรือเปล่า แต่ว่าขาเขาก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่ 12 องศานะคะ มี ฝนตก โอ้ทุกคนจ๋ามันมีดอกเล็กๆเกิดเต็มเลยค่ะ เล็กก็จะดึงเฉพาะดอกที่มันเก็บได้ขึ้นมาเนาะ หรือไม่ก็เก็บเขาไว้ก่อนดีกว่า คือแบบว่าดอกเขาเล็กเกินไปอะค่ะเล็กมากเลยอะ เอาเขาไว้ก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเลือกเก็บเฉพาะดอกที่แบบโตๆหน่อย นะ ดอกที่มันโตๆหน่อยนะคะ อุณหภูมิ 12 องศา ไม่ค่อยหนาวจัดนะแต่ว่ามีฝนตก โอ้ยทุกคนจ๋า เล็กต้องเก็บแบบ เดี๋ยวนะคะ คือมันเป็นดอกเล็กๆเต็มเลยค่ะเล็กจะต้อง ถอนเฉพาะดอกที่เก็บได้นะอันนี้เขาขึ้นใกล้เห็ดพิษเนาะ แล้วก็เก็บฝั่งนี้ นี่ เก็บเอาฝั่งนี้ เดี๋ยวเล็กก็ไปตัดขาที่บ้านดีกว่าเนาะ คือดอกเล็กๆพวกนี้ไปตัดขาที่บ้านดีกว่าค่ะ คือแบบเขาขึ้นเยอะมากเลยอะ โอ้ยเยอะเลยอ่ะ คือทั้งฝนตกด้วยแล้วก็ใกล้มืดด้วยเนาะ เก็บแบบ เอาไปทำความสะอาดที่บ้านดีกว่า ปกติแล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เอาไปตัดขาที่บ้านอะไรเงี้ย คือมันจะต้องเอาไปทิ้งในถังขยะไง หรือว่าเล็กจะ อาจจะเอาขาเขาอะทิ้ง เอามาทิ้งในป่าวันหลังก็ได้เนาะ เหมือนที่หลายๆคนทำ นี่ เพราะว่า เขาเกิดกันเป็นกอๆแล้วเขาก็ ดอกเล็กบ้างใหญ่บ้าง เนี่ย เยอะนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวรอให้เขาโตอีกสักหน่อยนึงอ่ะ ค่อยมาเก็บใหม่ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วอ่ะ อุณหภูมิ 12 องศา ฝนตก เนี่ยดูดิ เยอะเลย ติดไอ้นี่ เอา บางทีดึงขึ้นมาเป็นกอไม่ขึ้นนะติด ดอกกำลังโต บางดอกก็มีความแบบเละไปแล้วนะคะ มีความเน่าแบบเปื่อยไปแล้วอะ เราก็เก็บเฉพาะดอกที่เก็บได้ ป่านนี้ยังได้มาเก็บอีกหลายรอบนะคะเนี่ย เพราะว่าดอกเขายังเล็กอยู่เลย ดอกใหญ่แล้วเราก็เก็บไป ดอกที่เขาเล็กๆเราก็เก็บไว้ก่อน นี่ ช้ำหมดแล้วเนี่ย มันเหมือนเขาจะเน่าหมดแล้วนะเนี่ย ดอกเป็นสีคล้ำๆดำๆ โอ้ยทุกคนจ๋าเห็ดตรงนี้เยอะมากเลยแต่ว่าเขาเกิดไม่ค่อยสวย คือแบบ เดี๋ยวเล็กเก็บเฉพาะดอกใหญ่ๆนะ ดอกเล็กมากเล็กก็จะไม่เก็บนะคะ เนี่ยคือแบบว่าเยอะเยอะนะคะดอกแบบว่า ดอกใหญ่แบบกำลังเก็บอะ แต่เขาโดนทากกัดบ้างแหละ อันนี้เป็นพันธุ์ขาเล็กนะ พันธุ์ขาเล็ก เขาก็เริ่มโตเต็มที่ แล้วขาแน่นนะ ดึงไม่ค่อยขึ้น อุ้ย นี่ไง อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ย เล็กเจอเห็ดไอ้นี่ค่ะทุกคน เห็ด ถ่ายรูปไปก่อนนะคะ เห็ดอิโนกิอ่ะ เล็กคิดว่าใช่เห็ดอิโนกินะเนี่ย พี่หมวง ขาเป็นกำมะหยี่เนี่ย แต่เล็กไม่เคยเก็บเนาะ ก็ยังไม่เก็บนะคะ เห็ดอิโนกิ ดูเด็กเล็กเก็บไปเก็บมาจะได้เต็มตะกร้าแล้วทุกคน แต่มันเป็นเห็ดที่ยังไม่สะอาดนะ เว้ย มันเป็นเห็ดที่ยังไม่ได้ตัดขา ออกมาป่าตอนเย็นเกินไปก็ไม่ดีนะเนี่ย รีบๆไงก็ไม่รู้ คือแบบว่าอยากจะมีเห็ดตากทุกวันไงฮะ เนี่ยเยอะนะ แต่ว่า เหมือนจะดำๆแล้วเลย นี่ ยังไม่ขึ้นราก็โอเคนะ เก็บได้ ดอกเล็ก ขาเล็กค่ะ นี่เยอะเลย แต่ว่า เป็นยังไงบ้างเอ่ย ขายาวใช้ได้นะ นี่ โอ้ย ใหญ่มาก คนจ๋า แต่ว่า เวลาเล็กมันไม่มี ก็เก็บแบบรีบๆเนาะ ขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ พาเก็บเห็ดแบบไม่สวยอีกแล้ววันนี้ โอ้ย คือจะเก็บไม่เกลี้ยงด้วยนะ เพราะว่า เก็บเฉพาะดอกที่เก็บง่ายๆ แล้วก็สวยๆ โอ้ย เต็มตะกร้าแล้วทุกคน ดูดิ จะเป็นตะกร้าที่ ยังไม่ได้ตัดขา โอ้ยสวยงามมากเลยตรงนี้ <coughs> เล็กเดินมาเจอเห็ดเขาเรียกว่าอะไร เห็ดที่กำลังเกิดนะ เต็มเลย แล้วเล็กก็มองดูเหมือนเขาว่า ถึงเขาโตไปเขาก็ไม่ค่อยสวยอะ่ะ เห็ดมันเป็นเหมือนแบบถูกทากกัดตั้งแต่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เต็มไปหมดนะคะ ส่วนของเห็ดดำอ่ะ <coughs> กล้องโทรศัพท์เล็กเปิดแฟลชแล้วค่ะ เปิดไฟแล้วเนี่ย <laughs> มืดแล้ว เดี๋ยวลุงยังไม่โทรมาเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าเก็บกลุ่มนี้เสร็จแล้วก็จะเดินกลับไปที่รถแล้วนะคะ ลุงก็ยังไม่เห็นโทรมาเลย ดูดิ โทรศัพท์เล็กเปิดแฟลชแล้ว เนี่ยเต็มเลยอะ เห็ดอย่างเงี้ยสวย เนี่ยอยากเก็บแบบนี้ทั้งป่า สวยมาก อุ้ยหัวหลุดเลย หัวเห็ดที่เขาหลุดง่ายนะ ก็คือทากกัดนะ ส่วนใหญ่ทากจะกัดตรงโคนดอกเขาอะ ดอกเห็ดหัวเห็ด ขึ้นแบบขึ้นกำลังขึ้นเต็มเลยอะทุกคน เดี๋ยววันหลังเล็กต้องมาดูอีกทีนึงแบบเก็บแบบใจเย็นๆนะคะ คลิปนี้แบบมาแบบรีบร้อนอีกแล้ว โอ้ย คือแบบว่าทำไมไม่ออกมาให้เร็วกว่านี้ จะได้เก็บแบบสวยๆ เนี่ยดูดิ สวยงามมากเลยเห็ดกลุ่มเนี้ย เดี๋ยวเก็บตรงนี้ไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็มาเก็บต่อพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้มาเก็บแบบเรื่อยๆ ใช้กรรไกรตัดแบบเรื่อยๆดีกว่าเนาะ วันนี้นี่แบบว่ารีบสุดๆเลยอะ อยู่กับป่าหญ้าอยู่กับอะไรเต็มไปหมด ใช้กรรไกรตัดเพลินๆดีกว่านะคะพรุ่งนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไงเล็กก็คงขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในป่านี้พรุ่งนี้นะคะ เก็บกอนี้เสร็จแล้วเล็กก็กลับแล้ว ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ทุกๆไลค์ทุกแชร์เลยนะ ทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บกันใหม่นะ แล้วก็ด้านล่างโน้นอีกนะ ตรงโน้นนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้อีกนะคะ นี่เห็นไหมเต็มเลยค่ะ ตรงนี้เต็มเลย ตรงนี้อีกเยอะมากนะ นี่นี่ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้อีกเยอะมากเลย นี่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  เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บกันต่อ กำลังเกิดก็มี ดอกใหญ่แล้วก็มีนะคะ เป็นแถวไปเลย ก็มีสัตว์เขามาเดินเหยียบบ้างอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราก็มาเล็มๆได้นะ อูตรงนู้นนี่ค่ะ นู่นนะเต็มเลยค่ะทุกคน ไปค่ะกลับบ้านนะคะ กลับบ้านกลับบ้าน เต็มตะกร้าแล้ว เก็บเพลินค่ะป่านี้ ยังเดินไม่ทั่วป่านะคะ เล็กยังเดินไม่ทั่วป่านะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแต่เช้าๆหน่อยแล้วก็เพื่อจะได้มีเวลาเดินดูให้ทั่วๆป่า คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ